นิทานสร้างสุขตามแนวทางเต๋า เรื่องดวงจันทร์ในสระหยก กดติดตามเพื่อเป็นช่องทางแห่งความสุขที่ช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ กลางหุบเขามีหมู่บ้านเล็กๆ ซ่อนตัวท่ามกลางผืนป่าและธารน้ำใสสะอาด ที่แห่งนั้นมีชายชรา แซ่ไป อาศัยอยู่ในเรือนไม้ไผ่ริมสระน้ำใสราวกระจก ผู้คนเรียกเขาว่าไปหลงเซิง หรือป่าเฒ่าแห่งสระหยก ไปหลงเซิงเป็นผู้ชายที่เงียบขรึม แต่ทุกครั้งที่มีผู้คนเข้ามาเยี่ยมเยือน เขากลับมอบคำพูดที่ลุ่มลึกให้แก่พวกเขาเสมอ ริมสระหยกใต้เงาจันทร์ คนมากมายเคยมานั่งสนทนากับเขา บ้างเป็นพ่อค้าที่ลุ่มหลงในทรัพย์สิน บ้างเป็นนักรบที่แสวงหาชัยชนะ บ้างเป็นกวีที่ค้นหาความงามแห่งชีวิต วันหนึ่ง ชายหนุ่มนามว่า หลี่เซี่ยวหาน เดินทางมาถึงเรือนของไปหลงเซิง ใบหน้าของเขาเคร่งเครียด ดวงตาหม่นหมอง ข้ามาเพื่อแสวงหาปัญญา หลี่เสี่ยวหานกล่าว ข้าเป็นขุนนางในเมืองหลวง แต่ชีวิตเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ข้าเหนื่อยล้าเหลือเกิน ไปหลงเซิงยิ้มบางๆ เขาเดินไปที่สระหยก และชี้ไปที่เงาจันทร์ซึ่งสะท้อนอยู่บนผิวน้ำ เจ้าคิดว่าเงาจันทร์นี้เป็นของจริงหรือไม่ หลี่เสี่ยวหานมองตาม แน่นอนว่าไม่จริง มันเป็นเพียงเงาสะท้อน แล้วดวงจันทร์บนฟ้าเล่า มันคือของจริงหรือเปล่า ไปหลงเซิงพยักหน้า เจ้าคิดว่าชีวิตของเจ้าตอนนี้ เป็นจันทร์บนท้องฟ้า หรือเป็นเพียงเงาในสระกันแน่ แล้วดวงจันทร์บนฟ้าเล่า ดวงจันทร์บนท้องฟ้ามันคือของจริง ไปหลงเซิงพยักหน้า เจ้าคิดว่าชีวิตของเจ้าตอนนี้เป็นจันทร์บนท้องฟ้า หรือเป็นเพียงเงาในสระกันแน่ หลี่เสี่ยวหานนิ่งเงียบ ขณะที่สายลมพัดเอื่อย ผิวน้ำพลันกระเพื่อม เงาจันทร์ที่เคยงดงามบิดเบือน เจ้ามัวแต่จ้องเงาที่ไม่เที่ยง เลยลืมเงยหน้าดูพระจันทร์ที่แท้จริงบนท้องฟ้า ไปหลงเซิงกล่าว ชีวิตวุ่นวายเพราะใจของเจ้า สะท้อนความวุ่นวายของโลก ถ้าเจ้าปล่อยใจให้สงบ แม้โลกจะเคลื่อนไหว ใจก็ยังนิ่งได้เหมือนพระจันทร์บนท้องฟ้า เมื่อได้ฟังเช่นนั้น หลี่เสี่ยวหานรู้สึกดังหมอกในใจถูกพัดหายไป เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ดวงจันทร์สุกสกาวไร้สิ่งรบกวน ภายในใจเขาเองก็พลันแจ่มกระจ่างขึ้นมาเช่นกัน จงอย่าไขว่คว้าเงาในสระ แต่จงมองจันทร์บนท้องฟ้า